เดี๋ยวนี้การทำงานไม่ว่าองค์กรของรัฐหรือเอกชนนะครับ สิ่งสำคัญที่จะทำให้ขับเคลื่อนไปได้เนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพนะครับต้องอาศัยข้อมูลช่วยในการตัดสินใจนะครับเพื่อความถูกต้องและก็แม่นยำเราจะทำให้เกิดได้ในองค์กรเนี่ยอาจจะต้องมีเครื่องมือในการที่มาช่วยในการจัดการทั้ง Data Governance Data Catalog แล้วก็ Data Service สวัสดีครับ ผมปฏิพัทธ์ ตุ้มสังข์ทอง ชื่อเล่นชื่อโจ้นะครับ จากทีมวิจัยการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ด้วยปัญญาประดิษฐ์ครับ เคยเจอไหมครับว่าบางทีเราต้องทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ หรือต้องการทำรายงานสรุปสักอย่างเนี่ย ก็ต้องเริ่มจากการค้นหาข้อมูล ข้อมูลที่ค้นหาได้ง่ายที่สุดเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายที่สุดก็คือข้อมูลของหน่วยงานเราเอง บางทีจะถามว่ามันเพียงพอไหม บางทีก็อาจจะไม่พอ อาจจะต้องการข้อมูลจากหน่วยงานอื่นด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะต้องเกิดคำถามว่าข้อมูลเนี่ยมันเก็บอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าไปดูในระบบหลังบ้านของเรานะครับ IT นะครับ ก็จะตอบว่าเก็บอยู่ใน Database บ้าง Data Lake บ้างนะครับ ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะอยู่ในรูปแบบของฐานข้อมูล Table นะครับ แล้วก็ไฟล์ข้อมูลหรือสื่อมีเดียต่างๆนะครับ ก็มันเก็บอยู่รวมกันเต็มไปหมดเลยนะครับ เราจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลเหล่านี้ได้ยังไง การบริหารจัดการข้อมูลนะครับ เพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยมีความสบายใจนะครับในการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับว่า พอเวลาถ้าข้อมูลเรามีไม่พอแล้วเนี่ยอาจจะต้องการข้อมูลจากหน่วยงานอื่นนะครับ หน่วยงานอื่นอาจจะต้องการข้อมูลจากหน่วยงานเราเองด้วยนะครับ ก็จะเกิดคำถามว่า ข้อมูลเราอะไรเปิดเผยได้อะไรเปิดเผยไม่ได้นะครับ ใครสามารถเข้าถึงข้อมูลเราได้บ้าง ถ้าเปิดเผยไปจะมีความผิดอะไรไหมนะครับ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคนี้ครับ ยุคที่ข้อมูลเนี่ยเกิดขึ้นแต่ละวินาทีเลย อย่างมากมายมหาศาลในหน่วยงานของเรานะครับ เราจำเป็นจะต้องมีการจัดการข้อมูลที่ดีนะครับ บริหารจัดการข้อมูลให้อย่างมีประสิทธิภาพนะให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ครับ การบริหารจัดการข้อมูลนะครับ หลักๆก็จะมี 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็น 1 Data Governance นะครับก็จะเป็นการกำกับดูแลข้อมูลนะครับ ในหน่วยงานของเราเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ เราดูตั้งแต่วงจรชีวิตของข้อมูลตั้งแต่การสร้าง การจัดเก็บ การเข้าถึง การใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็การทำลาย โดยจะต้องเน้นว่าข้อมูลเนี่ยจะต้องมีความถูกต้องสมบูรณ์ ทันสมัย ปลอดภัย มีความเป็นส่วนตัวนะครับ ให้สามารถเชื่อมโยงได้ แล้วก็คุ้มค่าในการจัดเก็บครับ หลังจากทำ Data Governance แล้วก็จะต้องมีการจัดทำ Data Catalog นะครับ Data Catalog ก็จะเหมือนกับสมุดที่เราจะอธิบายว่า ในหน่วยงานของเราเนี่ยมีชุดข้อมูลอะไรอยู่บ้าง What นะครับก็คือเราจะจัดเก็บข้อมูลอะไรนะครับ มีคำอธิบายรายการของชุดข้อมูลนั้นๆนะครับว่าเป็นข้อมูลอะไร Where นะครับคือเก็บข้อมูลเนี่ยเราเก็บไว้ที่ไหน เก็บในรูปแบบอะไร When นะครับเก็บข้อมูลเนี่ยเราเริ่มเก็บเมื่อไหร่นะครับ อัปเดตเมื่อไหร่ อัปเดตบ่อยแค่ไหน Why นะครับก็คือเก็บข้อมูลเนี่ยเพื่ออะไรนำไปใช้ประโยชน์อะไร Who นะครับโดยเจ้าของเป็นใครนะครับ ถือครองโดยใคร How นะครับมีการใช้ข้อมูลได้ยังไงครับเข้าถึงได้ยังไงนะครับโดยมีการเปิดเผยในระดับไหน สิ่งเหล่านี้นะครับเราเรียกว่า Metadata นะครับหรือรายการของชุดข้อมูล หลังจากที่เรามี Data Catalog แล้วนะครับ เมื่อคนหรือจะหน่วยงานอื่นๆนะครับเข้ามาดู Data Catalog แล้วอยากได้ ชุดข้อมูลตรงนี้ไปใช้นะครับ ก็จะต้องมีส่วนที่ 3 ก็จะเป็น Data Service หรือ Data Exchange นะครับ ในการที่จะให้บริการข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยอาจจะอยู่ในรูปแบบของ API นะครับ ที่อยู่ในรูปแบบของมาตรฐานตามความปลอดภัย ตามลำดับชั้นความลับนะครับ ด้วยอาจจะมีการกำหนด Data Standard ถ้าหน่วยงานเนี่ยทำทั้ง 3 ส่วนนี้นะครับในองค์กรแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดประโยชน์มากมายมหาศาลเลยครับต่อข้อมูลที่เราจัดเก็บอยู่นะครับ มันจะคุ้มค่ากับการที่เราลงทุนไปทั้งทรัพยากรที่จากคนนะครับจากระบบสารสนเทศ จากหน่วยงานจากการจัดเก็บข้อมูลนะครับ เพื่อจะลดความซ้ำซ้อนในการจัดเก็บข้อมูลนะครับนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ อีกอย่างก็คือเป็นทำให้เกิด service ที่ดีนะครับต่อภาคประชาชนแล้วก็หน่วยงานอื่นนะครับ จุดเริ่มต้นของการพัฒนาโครงการนี้นะครับ ก็เกิดจากเรามีงานวิจัยที่เกี่ยวกับ Open Data นะครับ ชื่อว่า OpenD Platform นะครับ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการให้บริการข้อมูลเปิดนะครับ โดยที่แปลงไฟล์ชุดข้อมูลเนี่ยให้เกิดเป็น API ได้นะครับ ผนวกกับว่าในยุคนี้นะครับ ในแต่ละหน่วยงานเนี่ยมีความต้องการที่จะเปิดเผยข้อมูลนะครับในหน่วยงานของตัวเองเนี่ยเพื่อจะแลกเปลี่ยนกับหน่วยงานอื่นมากขึ้นนะครับทำให้เกิดการพัฒนาตัว OpenD ตรงนี้เพื่อจะตอบโจทย์กับ ในแต่ละหน่วยงานได้นะครับ NECTEC เรามีการวิจัยพัฒนานะครับ Data Catalog Platform นะครับ โดยใช้ซอฟต์แวร์ CKAN นะครับ เป็น Open Source เป็นฐานในการพัฒนา CKAN เนี่ยถูกออกแบบมาแล้วก็ออกแบบและพัฒนามานะครับ เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้ง Data Governance Data Catalog แล้วก็ Data Service นะครับ จุดเด่นของมันก็คือในการแปลงไฟล์ชุดข้อมูลนะครับ ให้เป็น API ให้อัตโนมัตินะครับ สามารถที่จะให้บริการไฟล์ข้อมูลในเชิงโครงสร้างอย่างเช่น Excel นะครับ ให้แปลงเป็น API ให้อัตโนมัติได้ นอกจากนี้ CKAN นะครับ มันจะมีปลั๊กอินสามารถให้นักพัฒนาเนี่ยเอามาติดตั้งเพื่อจะทำเสริมความสามารถให้ CKAN เนี่ยตอบโจทย์ในการพัฒนา Open Data Portal ของแต่ละหน่วยงานนั้นด้วย CKAN นะครับจะ support ทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับข้อมูลนะครับ ผู้ให้ข้อมูลเนี่ยสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ข้อมูลนะครับ สร้างชุดข้อมูลกำหนด Metadata ได้จากระบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ผู้รับข้อมูลเนี่ยสามารถที่จะ ดู Data Catalog นะครับ แล้วก็สามารถเรียกใช้ข้อมูลนั้นๆผ่าน API ได้ CKAN นะครับเป็น Open Source ที่อยู่ในแบบเป็นลักษณะของ General Software นะครับ ที่ไม่ได้fix กับว่าจะต้องเอาไปใช้งานในบริบทไหนนะครับ ซึ่งในแต่ละองค์กรเนี่ยอาจจะมีบริบทของข้อมูลที่ต่างกัน ในส่วนนี้ ทำให้เราจะต้องมีการ customize ตัว CKAN ตรงนี้นะครับให้เข้ากับบริบทของข้อมูลของหน่วยงานนั้นๆ จากที่เราเก็บความต้องการนะครับว่าในแต่ละหน่วยงานเนี่ยจะมีทั้งเรื่องโครงสร้างขององค์กรนะครับ เรื่องของหมวดหมู่นะครับของชุดข้อมูลนะครับ ที่จะเป็นตามบริบทของไทย ที่จะต้องสนับสนุนในลักษณะของภาษาไทยให้ได้อย่างครบถ้วนนะครับ ตามความต้องการของแต่ละหน่วยงาน ที่เรานำ CKAN กับ OpenD นะครับมาผนวกรวมกัน แล้วก็พัฒนาร่วมกันเนี่ยทำให้เราเสริมความสามารถซึ่งกันและกันนะครับใน 4 ส่วนนะครับ เว็บไซต์ data.go.th Open Data Portal นะครับของประเทศนะครับเดิมเนี่ยเวอร์ชันแรกนะครับถูกพัฒนามาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 นะครับในเวอร์ชันแรกเนี่ยปัญหาหลักๆเลยก็คือข้อมูลที่อยู่บนเว็บไซต์เนี่ยไม่สามารถให้บริการผ่านเป็น API ได้นะครับแล้วก็ยังไม่มี Metadata ที่เป็นไปตามมาตรฐาน ทาง NECTEC ก็เลยนำ Data Catalog Platform นะครับนำไป customize เพื่อปรับให้เข้ากับกระบวนการเผยแพร่ชุดข้อมูลเปิดนะครับของเว็บ data.go.th นะครับเว็บไซต์เนี่ยนะครับถูกพัฒนาเสร็จเนี่ยก่อนในช่วงโควิด ในช่วงนั้นเนี่ยก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะครับนำข้อมูลที่เกี่ยวกับโควิดนะครับ มาขึ้นที่เว็บไซต์นี้นะครับ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งเลยคือ นักพัฒนาเนี่ยสามารถที่จะนำ Data ไปใช้ประโยชน์ได้ผ่าน API ได้มากขึ้นนะครับ เพื่อจะให้ง่ายแล้วก็สะดวกในการนำไปพัฒนาเป็นแอปพลิเคชัน หรือสร้างรายงานได้ โปรเจกต์ล่าสุดนะครับ เราได้ร่วมกับสภาพัฒน์นะครับในการที่จะนำ Data Catalog Platform นำไปพัฒนาเป็นเว็บไซต์ศูนย์กลางข้อมูลเปิดภาครัฐในบริบทของการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับหรือระบบ eMENS นะครับที่จะโดยปกติแล้วหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับ จะต้องส่งข้อมูลสนับสนุนเพื่อตอบโจทย์ตามตัวชี้วัดของแต่ละตัวที่รับผิดชอบอยู่นะครับ โดยที่สภาพัฒน์เนี่ยต้องการให้เว็บไซต์เนี่ยเป็นที่รวบรวมชุดข้อมูลอ้างอิง เพื่อสนับสนุนแต่ละตัวชี้วัด เพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงชุดข้อมูลนี้ แล้วก็ติดตามการดำเนินงานของภาครัฐได้ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายหน่วยงานนะครับ ติดต่อทาง NECTEC เข้ามานะครับ เพื่อจะ อยากจะที่ต้องการนำ Data Catalog Platform ตรงนี้นะครับนำไปใช้เพื่อพัฒนาเป็น Data Catalog ของหน่วยงานเองนะครับ ซึ่งแผนวิจัยเร็วๆนี้นะครับ เราจะร่วมกับสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ ในการพัฒนา Government Data Catalog นะครับ เป็นศูนย์กลางบัญชีข้อมูล ของประเทศนะครับ โครงการนี้นะครับจะเป็นการผลักดันให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยมีการพัฒนา Data Catalog ของหน่วยงานเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในแต่ละ Data Catalog นะครับ มันจะถูกรวมมาที่ Government Data Catalog ตรงที่ส่วนกลางนะครับ เพื่อจะให้ภาคประชาชนหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงชุดข้อมูลได้จากจุดเดียวนะครับ สามารถจะสืบค้นชุดข้อมูลตรงนี้ แล้วก็ทราบว่าข้อมูลที่ต้องการเนี่ยเก็บอยู่ที่หน่วยงานไหน สามารถร้องขอชุดข้อมูลที่ต้องการนะครับ หรือมีfeedback ต่างๆ ที่เกี่ยวกับชุดข้อมูลที่เห็นอยู่นะครับ เพื่อจะเกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ให้กับผู้รับข้อมูล ให้หน่วยงานต่างๆ ที่เป็นผู้ให้ข้อมูลนะครับ สามารถที่จะเปิดเผยชุดข้อมูลได้ตรงตามความต้องการของผู้รับข้อมูลได้มากขึ้นนะครับ เราหวังว่า Data Catalog Platform ที่ทาง NECTEC พัฒนานะครับ จะเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยผลักดันให้เกิดการใช้ประโยชน์จากข้อมูลนะครับ เพื่อสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตข้างหน้าครับ ในเร็วๆนี้นะครับ เราจะมีแผนในการรวบรวมงานวิจัยที่เกี่ยวกับ Data นะครับใน NECTEC นะครับ ทั้งที่เป็นส่วนของ Infrastructure นะครับ ในส่วนของงานวิจัยเมคานะครับ งานวิจัยที่เกี่ยวกับ Data Integration หรือ Big Stream นะครับ แล้วก็ในงานวิจัยที่เราพัฒนานี้อันนี้ด้วยนะครับ Data Catalog นะครับ เพื่อจะรวมกันแล้วก็เกิดเป็นแพลตฟอร์มที่สนับสนุน Data ในบริบทของไทยนะครับ หรือ Data for Thai ได้ในอนาคตครับ